ทำไมเวลาถ่ายรูปต้องชูนิ้วอย่างงี้อะ
ก็ถ้าชูแบบนี้เขาก็หาว่าเล่นกลน่ะดิ
ก็ถ้าชูแบบนี้มอไซค์มาสองคันนะดิ
ก็ถ้าชูแบบนี้เขาก็คิดว่าเป็นพระพุทธรูปอะสิ
ก็ถ้าชูแบบนี้เดี๋ยวจะได้กลับบ้านนะดิ
ก็ถ้าชูแบบนี้ก็ได้กำลังใจไปเลยดิ ชูก้าชูก้าลูนรอยยิ้มเนี้ยให้ทุกคนเลยนะเหมียวเหมียวเลยนะ
ก็ถ้าชูแบบนี้เขาเรียกว่าไทแรนโนซอรัสสิ
ก็ถ้าชูอย่างนี้เด็กเขาก็โกรธอ่ะดิ
ก็เพราะว่าถ้าชูอย่างนี้เขาจะยิ่งโกรธมากขึ้นไปอีกอะดิ
ก็ถ้าชูแบบนี้มันก็จะล็อกไปหน่อยอะดิ
ก็ถ้าชูแบบนี้มันจะเป็นรองเท้าอะดิชูอะ
ก็ถ้าชูแบบนี้ก็ ก็ว้าวุ่นเลยดิแต่เรามันก็เท่แล้วด้วยไง
ก็ถ้าชูแบบนี้เขาก็คิดว่าจะเดินเลยสิ
ก็ถ้าชูแบบนี้มันก็จะลักไปปะ
ก็ถ้าชูแบบนี้แล้วเพื่อนออกกระดาษก็แพ้อะดิ